สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้กับช่องลูกใภ้เมืองเกินร้อย Channel จ้า มื้อนี้พามากินบักทุเรียน ไปซื้อมาจ้าพี่น้อง เบิ่งโลดพูมัน พูยังไงเลย เนี่ย โลละ 380 บาท พิกัดพานทอง ตรงข้ามตลาดฮังเล หวานเป็นหวานพี่น้องเอ้ย ซิมไปแล้วสองพูหน่อยๆ หนึ่ง มาจ้า บัดนี้มากินนำกัน เฮาอันไปซื้อ เลิกงานแล้วก็ไปซื้อเลย อันนี้สิเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน ใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่ก็ใหญ่ นี่ พูจึ้งๆ ไปเลย โอ้ย มันแบบไงเด้อ ซิมก่อนเลย ปาดผ่าครึ่งแล้ว ครึ่งเลย ปาด ถืกเลยจ้ะพี่น้อง หมอนทอง โล 380 บาท นี่ เห็นปะ เนื้อมันจะเป็นเสียงวาบ โอ้โห นี่ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน เม็ดเล็กนิดเดียว
เอามาชิมเลย
อ่ะ เอาบานซิมนำกัน อยากนำเด้แต่บ่อยากออกกล้อง
โอ้โห ดี
กรอบนอกนุ่มใน กะแซ่บพี่น้อง เปรี้ยวสิแบบว่า ติดจืดนิดนึง หรือว่า มันแล้วแต่ผู้ ซิมพูใหญ่ นี่ สิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ นี่ เห็นบ่ อันนี้พูน้อย นี่พูใหญ่ ผ่าครึ่ง แต่หน่วยนี้นะ น่าจะแบบ คือกันบ่ บ่รู้ กรอบนอกนุ่มใน มันสิบ่คือกันบ่น้อยเนาะ อ่ะ ให้พ่อบ้านคนละครึ่ง
คือกัน
บ่แน่ใจว่าเนื้อ อันในจั่งซี้นี่มันอ่อนหรือมันจั่งใดเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย เนื้อมัน เนื้อกะโอเคเลยพี่น้อง ราคานี่เนาะ สิออกไก่ฉีกหน่อยนึงพู้นล่ะ เออออกกรอบ แต่อันนี้หอมกว่า สงสัยคนละหน่วย อันนี้จะมีความแบบเนื้อไก่ฉีก เนื้อไก่ฉีกก็คิดว่าแซ่บอันนี้แซ่บคือกัน แซ่บคนละแบบ แต่มันอ่อนหรือมันแก่นี่บ่รู้เด้อ ผู้ใดรู้บอกเลย ถ้าคิดนี่ก็คิดว่าอ่อนล่ะไป อีกหน่อยนึงได้กินไป ก่อนน่าจะเป็นจั่งซี้อันนี้น่าจะเป็นแก่นี่คิดว่า เห็นบ่แก่บ่อันนี้น่าจะแก่ อันนี้เป็นเนื้อไก่ฉีกเลยไผมักเนื้อไก่ฉีกคือแซ่บ แต่ส่วนตัวนี้มัก กรอบนอกนุ่มใน แต่อดบ่ได้กินเลย เขาเจ้าแค่ใส่กล่องไว้ กล่องละโล ติดกรอบพู้นล่ะ กรอบเลยอะเนื้อไก่ฉีกที่แท้ทรู เนี่ยครั้งแรกเลยกินเนื้อไก่ฉีก ปกติกิน กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็แซ่บ มัน มีความกลิ่น ทุเรียนอยู่ อาจจะเป็นออกอ่อนพู้นล่ะคิดว่า เพราะว่าหันแก่มันเป็นจั่งซี้แหมเห็นบ่เนี่ย นี่เนื้อแก่มัน เออในแก่มันซั่นดอกเด้อ ในแก่มัน อันนี้ก็สิเป็นอ่อนล่ะคิดว่าอ่อนอยู่ แต่ก็ถือว่า ก็สมกับราคาอยู่ พูใหญ่เลยพูบักใหญ่หนึ่งเลย หน่วยบักไก่ฉีกนี่ แบ่งพ่อบ้าน แบ่งกัน ของมักแต่ละคน ไก่ฉีกเลยพี่น้องนี่เนื้อไก่ฉีก เนื้อกล่องเนาะเราบ่รู้ต้องก็ถามเขาได้ว่าเรามักเนื้อหยัง เขาก็สิบอกแต่ก็ถือว่าบ่แย่ แล้วก็บ่ได้ดีเวอร์ก็พอดีกิน ก็ถือว่าสมละ สมกับราคานี้นะ สมกับราคาอยู่ดอก อันนี้จะไปหาอัน ว่าเขาเจ้าว่า เอ้ย ทุเรียนอ่อน เอามาขาย ก็ถามเขาเจ้าก่อน ไก่ฉีกเลย คันสุกทรงนี้สิติดจืด ถ้ามันแก่เลยน่ะ มันสิมีความหวาน อันนี้หวานจืด ถ้ามันแบบสุกแก่เลยอ่ะ อีกอันในนี่ที่กินไปอ่ะ มันจะแบบหวานละมุน ไปแล้วจ้าพี่น้อง บาดนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า